สวัสดีครับผมเสือกฤษณพงศ์นะครับรับบทเป็นธรณินครับผม
สวัสดีครับผมเต้ชัยพัฒน์คงทรัพย์ครับรับบทเป็นทัพฟ้าครับ
อ่าทั้งคู่ในเรื่องเป็นนักกีฬาทั้งคู่เลยไหม
ใช่ครับผมเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล
ใช่ครับ ก็คือ
อ่า
เราสองคนก็คือเล่นบาสกันมาตั้งแต่เด็กใช่ครับ
อ่าใช
แล้วก็ผมก็มีเหตุผลที่ทำให้ต้องหยุดเล่นหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วสุดท้ายก็เป็นทอนหรือว่าทรณินนะครับก็เข้ามาดึงผมให้มีแรงกลับมาฮึดสู้แล้วก็กลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้ง
่ ใช่ คือ mission ของตัวผมก็คือเอาพี่ฟ้ากลับมาเล่นบาสให้ได้ใช่ครับผม
ซึ่งในชีวิตจริง skill การเล่นบาสเกตบอลของเราเป็นไงคะ
อ่ะของพี่เต้เต็ม10ให้เท่าไหร่
คือต้องบอกเลยว่า เต็ม10ให้ตัวเองก็ประมาณ6-7อะครับเพราะว่าคือเราเล่นได้เนาะแต่ว่าเราท่าไม่ได้เป๊ะอะครับ
อ่า ของผม
ก็เลยต้องซ้อมสักนิดนึง
อ่าจริงครับของผมให้ตัวเอง3พอครับเพราะพี่เต้เขาตัวสูงแล้วเวลาแบบเขาอย่างเงี้ยเขาได้อยู่แล้วแล้วเราแบบ ตัวเล็กเราเล่นบาสไม่ค่อยมันไม่ค่อยสวยท่าไม่ค่อยสวยต้องแบบ
คิ้วๆน่ารักตัวเล็ก
มันต้องเริ่มแบบเริ่มท่าแบบบล็อกท่าใหม่หมดเลยใช่ครับ
แล้วหลังจากเวิร์กช็อปไปแล้วเราให้คะแนน skill บาสเกตบอลของเราเพิ่มขึ้นไหม
จริงๆก็ ตอนแรก6-7ตอนนี้ก็คงเป็นประมาณ8 8.5ครับไม่เกินนี้
<laughs> แปดอ่าแปดใช่ใช่ของผมก็จะขึ้นไปแบบ6-7เท่าพี่เต้นะครับผมก็คือแบบเล่นได้พอ action ท่าได้ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
เราสองคนเคยผ่านการแสดงมาก่อนแล้วอย่างเงี้ยแต่พอเป็นเพื่อนกันอยู่ก่อนแล้วเนาะพอมาเล่นด้วยกันเป็นยังไงบ้างเขินไหม
แรกๆครับแรกๆก็จะแบบเกรงๆหน่อยครับแต่ว่าพอสักพักหนึ่งแล้วเราก็คุยกันเรื่อยๆครับมันก็เลยถูกคอกันแล้วก็เหมือน
แรกๆเขิน ใช่
ปลดล็อกทั้งสองคน
ใช่มันปลดล็อกไปแล้วใช่ครับผม
ก็เลยหลังๆก็สนุกครับเล่นกันแล้วก็ดูสนุกดี
ใช่ก็เปลี่ยนแบบจากเขินกันก็เป็นแกล้งเลยแกล้งแก้เขิน
ใช่ครับ
โอเคอ่ะแล้วใน character ในเรื่องอะค่ะให้ต่างฝ่ายต่างตอบว่าเหมือนหรือต่างกับในชีวิตจริงบ้าง
<laughs> อ่ะก็คือตัวทัพฟ้าเนี่ยจะเหมือนพี่เต้ตอนที่เขาอยู่เฉยๆ ใช่เขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆขรึมๆแต่พอขยับตัวเท่านั้นแหละ เป็นคนพอพี่เต้ก็คือเด็กเรียนคนหนึ่งนั่นแหละครับ <laughs> เกรียนเลย
เด็กเรียนเหรอ
เรียนหรือเกรียน
เรียนแน่ๆเรียนใช่ไหม
เกรียน ขอโทษครับผมพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
ส่วนเสือผมว่าเสือก็จริงๆผมว่าเสือคือ character เหมือนเลยนะครับเพราะว่าเสือมันเป็นคนที่แบบคอย push คนอื่นอยู่แล้วครับแบบเหมือนเป็น energy ที่คอยส่งให้คนอื่นแบบ เป็นอะไร
<laughs>
<laughs> ก็แบบคอยส่งให้คนอื่นแบบ มีแรงฮึดมีแรงสู้อย่างเงี้ยตัวทอนมันก็ต้องแบบ
อ่า
push ต้อง cheer up คนอื่นให้แบบขึ้นเรื่อยๆครับผมว่าเหมือนอยู่ครับ แต่ว่าไม่เหมือน
เอา
อ้าว
สรุปเหมือนไม่เหมือน
ก็เหมือนอยู่ไงเมื่อกี้เหมือนครับเหมือนครับเหมือนครับ
เหมือนอยู่
เหมือนอยู่ที่แบบว่า
เหมือนครับ
เหมื อน <laughs>
นะอ่ะเราสองคนต้องปรับจูนอะไรยังไงกันเยอะขนาดไหนอะคะ
ก็ถ้าปรับจูนก็น่าจะแรกๆเนาะ
ใช่เป็นช่วงแรกๆเลย
ช่วงแรกๆพอหลังจากเวิร์กช็อปเราก็เริ่มแบบเข้ากันแล้วครับแบบ
ใช่คือมันแบบ
คุยกันถูกคอมากขึ้นแล้วครับเพราะว่า
ถูกคอใช่ใช่ใช่ครับ
แรกๆมันก็เหมือนแบบเหมือนมีกำแพงแต่ละคนต่างมีกำแพงอยู่แล้วครับ
คือต่างคนก็ต่างวางฟอร์มใส่กันเด็กผู้ชายอ่ะใช่ใช่ครับผม
ใช่ครับผมใช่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 
ถ้าให้คะแนนเต็ม10อย่างเงี้ยความสนิทตอนนี้ระดับไหนแล้วคะ
พี่เต้ตอบไปเลย
สนิทให้6
สกปรกให้10เฮ้ยไม่ใช่
ก็น่าจะสักประมาณ8ครับ
อ่าใช่ครับผมก็คือแบบพอจะรู้เรื่องนู่นนี่นั่นใช่ใช่ใช่
กันทุกวันไหมกันทุกวันไหม
อะไรนะครับ
กันทุกวันไหม
นานๆทีครับแต่ว่าส่วนมากจะคุยกันเรื่องบอลมากกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเชียร์ทีมเดียวกันครับ
แบบ ก็ยังเศร้าอยู่
ก็ยังเศร้าอยู่
ในเรื่องมีแต่แบบแก๊งผู้ชายกันหมดเลยอย่างเงี้ยก็ต้องมีกรุ๊ปลงกรุ๊ปไลน์แก๊งนี้กันอยู่ใช่ไหม
<laughs> มีครับมีกรุ๊ปไลน์ของกรุ๊ปใหญ่แต่ว่ายังไม่ได้แบบมีกรุ๊ปแยกเพราะว่าเวลาเรามาเจอกันก็เราก็คุยกันหมดจนไม่เหลืออะไรคุยไปแล้ว
ใช่
ใครป่วนสุดใครป่วนสุด
<laughs> ใครป่วนสุดมาทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
ตอบพร้อมกันว่า
ไอ้คริสครับผม
คริสครับ คริสคือแรกๆคือคริสคือนิ่งมากคือเป็นคนเหมือนแบบ
ใช่
เหมือนคนนิ่งไปเลยเหมือนคริสไม่ค่อยพูดแต่หลังๆคือคริสพูดไม่หยุดแล้วคือคริสแกล้งทุกคนครับ
เหมือนพี่เต้เลยครับ
อ่ะ
เป็นคริสเนี่ยเป็นแบบเป็น ริ้วล้อพี่เต้ไปแล้วตอนเนี้ยใช่
ริ้วล้อเลยเหรอ
มันใช้คำนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้เป็นแบบอารมณ์แบบริ้วล้อพี่เต้น้องๆน้องๆใช่ใช่ใช่
น้องๆ น้องๆพี่เต้
พี่ชายน้องชายอะไรอย่างนี้
พี่ชายน้องจริงครับจริงจริง
ร่างแยกครับร่างแยก
เป็นเด็กเกรียนคนที่สอง
นะนะนะอ่ะเรื่องนี้แบบแตกต่างกับวายเรื่องอื่นยังไงทำไมแฟนๆต้องดูเรื่องนี้เอ่ย
ผมว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับแล้วก็การถ่ายทำแต่ละทีเวลาซีนเล่นกีฬาเล่นบาสอย่างเงี้ยครับคือถ่ายนานมากครับเพราะว่ามันต้องถ่ายหลายมุมมันต้องเก็บช็อตว่าบางทีแบบมันเป็นช็อตยาวช็อตนี้ได้แต่ช็อตนี้ไม่ได้ก็ต้องตามไปเจาะครับเพราะว่ามันยากพอสมควรครับ
ใช่ ใช่คือช็อตบาสของเราต้องจะออกมาสวยงดงามแน่นอนครับผมแล้วก็ของเราจะมีเรื่องเส้นเรื่องที่เข้มข้นใช่ใช่ใช่จะมีเส้นเรื่องที่เข้มข้นให้คอยแบบติดตามไปตลอดจนจบเลยครับผม
ใช่
นิดนึงเพิ่งผ่านงานรับปริญญามาเนาะเมื่อวานเต้ไปให้ของขวัญอะไรยังไงเป็น congrats อะไรยังไงไหมคะ
อ๋อเมื่อวานไปมาแล้วครับไปมอบช่อดอกไม้ให้น้อง
เอามาแลกกับพวงมาลัย
แล้วก็แลกกับพวงมาลัยที่คอน้อง
<laughs>
ก็หยิบออกมาพวงหนึ่งเสือก็บอกไม่ได้พี่
ไม่ได้ <laughs> ก็คือพี่เต้เขาก็มาให้ดอกไม้แล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับอวยพรครับผมใช่
ว่าพวงมาลัยนั้นพี่ขอนะ
แล้วก็เอาไปด้วยเอา
เอาไปด้วยเอาไปเลย
ไปเลย
นะแล้วเป็นยังไงกับก้าวหนึ่งของความสำเร็จของเราก้าวหนึ่งแล้ว
ก็รู้สึก วิววิวนะพอเรียนจบแล้วแบบเราขอตังค์พ่อแม่ไม่ได้แล้วไง ซึ่งพ่อน่าจะอยู่แถวนี้แหละพอผมจบปุ๊บพ่อโพสต์ Facebook เลยว่าดีใจจังเลยสิ้นเดือนไม่ต้องโอนเงินแล้ว <laughs> ผมก็แบบ
โอนได้นะ ยังโอนได้นะพ่อใช่ไหม
จริงยังโอนได้นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพ่อ
จริงพี่เต้เดี๋ยวพี่เต้ขอพี่เต้ก็ได้
อ๋อ
โอน
ตั้งแต่วันนี้พี่ไม่ตอบอะไรเสือแล้ว
<laughs>
ขอคนข้างๆถูกต้องแล้ว
จริงฮะ
นะอ่ะงั้นฝากติดตามเราสองคนกับเรื่องนี้นะคะฝากซีรีส์ไว้หน่อยค่ะ
อ่ะ
ก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็น้องๆทั้งหมด 8 คนด้วยนะครับ ในซีรีส์เรื่อง
ใช่ครับ
You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าครับ
ครับผม
ก็ 8 มกราเริ่ม EP แรกครับ ก็ 4 ทุ่ม 45 ทางช่อง
วัน31ครับผม
แล้วก็ติดตามทางออฟไลน์ได้ที่
VTV หลังจากออน1ชั่วโมงครับ